เอาแล้วแต้วแฉเต้ยกลางรายการตอนนี้มีหนุ่มรุมจีบเยอะมาก เป็นที่รู้จักกันจากการประกวด YouTube Freshie Idol 2007 นอกจากเต้ยนี้ยังเป็นหนึ่งพิธีกรหญิงในรายการ Sister Day ปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวเรียบร้อยแล้ว จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเต้ยจรินทร์พร จุนเกียรติหลังจากที่เลิกลากับพระเอกร่วมช่องอเล็กธีรเดชตอนนี้เต้ยก็ครองความโสดมาร่วม 2 ปีแล้ว ล่าสุดในรายการตีท้ายครัวเต้ยได้มาเป็นแขกรับเชิญเพื่อนสนิทของเต้าธนพร โดยบางช่วงบางตอนก็เต้าได้เฉยเต้ยว่า มีหนุ่มรุมจีบเยอะมากถาม โอภักจิรายังแซวว่าเต้ยคือสเปคของหนุ่มๆหลายคนเลยทีเดียวซึ่งเต้ยเองก็บอกว่าเธอนั้นก็ไม่รีบตอนนี้ก็คือชอบคนที่โตเป็นผู้ใหญ่แต่ยังคุยเล่นกันได้ เอาเป็นว่าหลายๆคนก็รอให้เต้ยเปิดตัวความรักครั้งใหม่อยู่นะคะ